สวัสดีครับ อาจารย์วันนี้ก็ เอานกลงมานะครับ เมื่อเช้าก็ ตัวนี้ก็เป็นนกฝึก ที่ผมพาฝึก แล้วหกครั้งนะครับเป็นเจ้าสองกุกนะครับที่ตั้งชื่อว่าเจ้าชมพู่นะครับ ที่ได้อายุกรงสามเดือนนะครับอาจารย์ ที่ผมพูดว่าเป็นนกต่อเก่านั่นแหละครับ ตอนนี้ก็ตาแฉะอีกแล้วนะครับ วันก่อนผมก็ให้ เอาน้ำมัน เอาน้ำมันพืชนะครับผสมกับเม็ดข้าวฟ่าง ลงไปให้กินนะครับแต่ก็ เพราะว่าก่อนที่ตาแฉะนะครับผมได้ฉีดน้ำนะครับ ได้ได้ฉีดน้ำเพราะว่าอากาศร้อนมากนะครับทีนี้ ตาเริ่มแฉะมานะครับ ผมดูที่ถ้าว่าไม่หายผมก็เลยเมื่อเช้าผมลุกไปที่ ไปหาซื้อมานะครับลุกไปที่ตลาดมาก็ได้มาแล้วนะครับน้ำมันตับปลานะครับ ก็ได้มาสองแพงนะครับ แพงมากเลยนะครับแพงละแปดสิบบาทนะครับอาจารย์ เมื่อกี้ใส่ไปสองเม็ดเมื่อกี้ใส่ตัวนั้นนะครับ เมื่อกี้ใส่ตัวนี้ไปนะครับ ที่ตาบวมหนักๆนะครับตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็จะใส่ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับตัวนี้ก็ตาแฉะทั้งสองข้างนะครับ ก็จะใส่สักสองเม็ดนะครับ ตัวนี้ก็ ผมตั้งใจจะจับนะครับเพราะว่า เป็นตัวแรกนะเออเพิ่งจะจับครั้งแรกนะครับ ค่อนข้างจะดิ้นน่าดูนะครับ อย่าดิ้นเด้ออย่าดิ้นเด้อจะจับให้ยาเด้อ ค่อนข้างจะดิ้น จะจับครั้งแรกครับ ดิ้น โอ้โห ดิ้นใหญ่เลยดิ้นใหญ่เลยอ่าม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 าให้จับ ให้จับมาเร็ว เดี๋ยวไม่หายเด้อไม่ใส่ยาเดี๋ยวไม่หายนะ อ่าอ่า อ่าอ่าเกาะมือเลย โอ้ยังจับไม่ได้ครับ ยังจับไม่ได้ครับ ค่อนข้างดิ้นมากเลยนะครับ อ่าเอาไม่ได้อีก เอา ต้องเอามือบังบังประตูไม่งั้นหลุดนะครับ จำเป็นนะครับที่แรกว่าใส่น้ำมันพืช อ่าอ่าอ่าอ้วนอ้วนอ้วน ลักทะเลครับ จับได้แล้วครับ ดิ้นอุตลุดเลยครับ ไม่ได้ ดิ้นอุตลุดเลยนะครับขอ ขอตัว โอ้ โอ้โอ้โอ้ดินอุตลุดเลยครับเนี่ย โอ้ ตาบวม เริ่มเริ่มจะมีตรงคานี่เริ่มจะมีสิวแล้วนะครับผมก็เลยสกัดไว้ก่อนนะครับ เออเออ คนร่วงเลยเอ้าร่วงก็ร่วง ทำไงได้ร่วงก็ร่วง อย่างน้อยเราก็ได้ดูแลเขานะครับ ถ้าดูแลไม่รอดก็ ก็ถือว่าสุดความสามารถ น้ำมันตับปลาครับซื้อมาใหม่ เอาเข้าไปแล้วหนึ่งเม็ดเอาเอาหลุด เออ เอา <laughs> จับสองมือแล้วไม่อยู่ก็ หลุดก็ให้มันหลุดไปสิครับ ทำไงได้ โอ้ตาเฉะเรียงกันเป็นแถวเลยนก อืม <laughs> คนร่วงเลยคนร่วงเลยนี่นกฝึกแล้วนะครับเนี่ย เอาเสร็จแล้วครับตอนนี้ เสร็จแล้วใส่ยาเสร็จแล้วสองเม็ด <laughs> โอ้ขนร่วงเลยครับโอ้ เอาเข้ากรงเลย เข้ากรงเลยเข้ากรงเลย โอ้ หายสวยเลยครับ พอจับไปไม่สวยเลย นี่แหละ เหตุผลที่ผมไม่อยากจับนะครับ ขนร่วงเลยครับ เอา ขนร่วงไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวขึ้นมาใหม่นะครับ เอาวันนี้ใส่ยาสองเม็ดเลยนะครับสองตัวเลยนะครับ ตัวละสองเม็ดนะครับ ค่อนข้างดิ้นนะครับนกตัวนี้นะครับ ก็นกที่ต่อได้เนี่ยต้นชมพู่หน้าบ้านนี่แหละครับเพิ่งได้สามเดือนนะครับ ผมก็ได้พาฝึกแล้วนะครับแล้วก็ มาตาเฉะนะครับ เหนื่อยเลยโหบเลยนะครับ เพราะว่าเขาดิ้นนะครับ ถ้าไม่จับแรงเขาก็จับไม่อยู่นะครับ ก็ช่วงนี้ก็มีแต่นกตาแฉะนะครับตาเปียกนะครับ ก่อนหน้านั้นเพราะว่าผมไปฉีดน้ำเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็เป็นฤดูของนกด้วยนะครับ ถ้างั้นคลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอาจารย์สวัสดีครับ